ปทุมธานี วันไหว้พระจันทร์ ชาวบ้านแห่ขอเลขเด็ดไอ้ไข่วัดบางเตยกลางสามโคก ก่อนวันหวยออกคึกคัก วันที่ 29 กันยายน 2566 เมื่อเวลา 12.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดบางเตยกลาง ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พบพระครูสุทธิธีราจารย์ พระอาจารย์อนงค์ เจ้าคณะตำบลกระแชงบ้านปทุม เจ้าวาดวัดบางเตยกลาง กำลังดูแลความเรียบร้อยภายในวัด ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายสังวาลย์ พัฒนผล กรรมการวัดบางเตยกลาง และผู้ดูแลไอ้ไข่กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้มีชาวบ้านมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่เนื่องในวันไหว้พระจันทร์ หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ ในวันพระช่วงเทศกาลเข้าพรรษา มีชาวบ้านมาทำบุญ และมาขอพรไอ้ไข่พร้อมนำสิ่งของมาแก้บน ที่ได้รับโชคลาภในงวดที่ผ่านมา บางท่านมาเป็นครอบครัว บางท่านมาเป็นหมู่คณะ ทำให้วัดบางเตยกลางวันนี้ มีชาวบ้านมากันมากมาย พร้อมด้วยส่องเลขเด็ดไอ้ไข่หวังถูกรางวัลในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ที่จะถึงนี้ ด้านนายมาโนชบุญอุปถัมภ์อายุ 55 ปี ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ที่มากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่วัดบางเตยกลาง กล่าวเสริมว่าวันนี้ได้นำสิ่งของมาแก้บน วัดบางเตยกลาง ที่ได้บนไว้นำประทัดจำนวน 3,000 นัดมาแก้บน พร้อมด้วยปอเปี๊ยะชุดทหารน้ำแดงและหนังกระติกมาให้นอกจากนี้ ได้กราบขอพรหลวงพ่อหอม หลวงพ่อโต พระประจำวัดบางเตยกลางเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนและครอบครัว การที่มาทำบุญรู้สึกสบายใจ และฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชน ที่จะมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่วัดบางเตยกลาง สามารถเดินทางมาได้สะดวก สบายวัดบางเตยกลางอยู่เยื้องๆอำเภอสามโคก หาง่ายติดถนนใหญ่ สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี